เพื่อนๆครูมาแล้ว
หมวดทำความเคารพ
ส
สวัสดีครับ
นักเรียนทุกๆคนนะคะ ครูชื่อมายุรินทร์พดผืนคันค่ะ
ครับ
วันนี้เราเจอกันครั้งแรก ครูจะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มกันเป็นสองกลุ่มนะคะ
แบ่งทำไมคะ
ครูจะให้พวกเราศึกษาเกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับกล้องจุลทรรศน์และมานำเสนอในอาทิตย์หน้าค่ะ
กลุ่มละกี่คนคะ ห้องเรามี7คน ก็แบ่งกลุ่มละ3-4คนไง ยากอะไร
ใช่จ้ะ ครูจะให้กลุ่มหนึ่งมาบอกองค์ประกอบของกล้องจุลทรรศน์และหน้าที่ของกล้องจุลทรรศน์ ส่วนกลุ่ม2ครูจะให้มาอธิบายเกี่ยวกับวิธีการใช้กล้องจุลทรรศน์และวิธีการดูแลรักษาค่ะ เอาละค่ะ ส่งตัวแทนของแต่ละกลุ่มมาเป่ายิงฉุบกันเพื่อเลือกหัวข้อมาอธิบายค่ะ
ผมครับ
หนูค่ะ
ยิงฉุบผมชนะครับ ผมเลือกหมายเลขหนึ่ง
งั้นก็ได้หมายเลข2ไปนะคะ
ค่ะ
เชิญไปนั่งที่ค่ะ
ครับ
งั้นวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะงั้นเจอกันอาทิตย์หน้า
ผมหมวดทำความเคารพ ขอบคุณครับ
มาวันแรกก็สั่งงานเลยเว้ย
ใช่
ใช่เลย ครูตุ้งแน่ๆเลย
เพื่อนๆเงียบๆหน่อยครูมาแล้ว
อะไรวะ
อะไรวะ
ทั้งหมดทำความเคารพ
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ่ะ พร้อมกันหรือยัง
ไม่พอ
ยังค่ะ
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแหละ เชิญกลุ่มที่หนึ่งค่ะ
เฮ้ยเพื่อนใครกลุ่มที่หนึ่ง
ไปเอง
ไปสิ
เออก็ไป
ไปแล้ว
แล้วแหละ
จะหมดเวลาก่อน
1. ลำกล้องเป็นส่วนที่เชื่อมโยงอยู่ระหว่างเลนส์ใกล้ตากับเลนส์ใกล้วัตถุ มีหน้าที่ป้องกันไม่ให้แสงจากภายนอกรบกวน 2. แขนคือส่วนที่ทำหน้าที่ยึดระหว่างส่วนลำกล้องกับฐาน เป็นตำแหน่งที่จับเวลายกกล้อง 3. แท่นวางวัตถุ เป็นแท่นใช้วางแผ่นสไลด์ที่ต้องการศึกษา 4. ที่หนีบสไลด์ใช้หนีบสไลด์ให้ติดอยู่กับแท่นวางวัตถุ ในกล้องรุ่นใหม่จะมี Multiple Stage แทนเพื่อความควบคุมการเลื่อนสไลด์ให้สะดวกขึ้น
5. ฐานเป็นส่วนที่ใช้ในการตั้งกล้องทำหน้าที่รับน้ำหนักตัวกล้องทั้งหมด 6. กระจกเงาทำหน้าที่สะท้อนแสงจากธรรมชาติ หรือแสงจากหลอดไฟภายในห้องให้ส่องผ่านวัตถุ โดยทั่วไปกระจกเงามีสองด้าน ด้านหนึ่งเป็นกระจกเงาเว้า อีกด้านหนึ่งเป็นกระจกเงาระนาบ สำหรับกล้องรุ่นใหม่จะใช้หลอดไฟเป็นแหล่งกำเนิดแสง ซึ่งสะดวกและชัดเจนกว่า 7. เลนส์รวมแสง ทำหน้าที่รวมแสงให้เข้มขึ้นเพื่อส่งไปยังวัตถุที่ต้องการศึกษา 8. ไอเดอแฟรม อยู่ใต้เลนส์รวมแสง ทำหน้าที่ปรับปริมาณแสงให้เข้าสู่เลนส์ในปริมาณที่ต้องการ
9. ปุ่มปรับภาพหยาบ ทำหน้าที่ปรับภาพโดยเปลี่ยนระยะโฟกัสของเลนส์ใกล้วัตถุ เลื่อนลำกล้องหรือแท่นวางวัตถุขึ้นลง เพื่อทำให้เห็นภาพชัดเจน 10. ปุ่มปรับภาพละเอียด ทำหน้าที่ปรับภาพทำให้ได้ภาพที่ชัดเจนมากขึ้น 11. เลนส์ใกล้วัตถุจะติดอยู่กับจานหมุน ซึ่งจานหมุนที่ทำหน้าที่ในการเปลี่ยนกำลังเลนส์ใกล้วัตถุ มีกำลังขยาย 3-4 ระดับ ภาพที่เกิดจากเลนส์ใกล้วัตถุเป็นภาพจริงหัวกลับ 12. เลนส์ใกล้ตา เป็นเลนส์ที่อยู่บนสุดของลำกล้อง โดยทั่วไปมีกำลังขยาย 10x หรือ 15x ทำหน้าที่ขยายภาพที่ได้จากเลนส์ใกล้วัตถุ ให้มีขนาดใหญ่ขึ้น ทำให้เกิดภาพที่ตาผู้ศึกษาสามารถมองเห็นได้ โดยภาพที่ได้เป็นภาพเสมือนหัวกลับ
ดีมากค่ะ เชิญกลุ่มที่สองค่ะ
รองที่ฐานของกล้อง 2. ตั้งกล้องให้ตรง 3. เปิดไฟเพื่อให้แสงเข้าลำกล้องได้เต็มที่
4. หมุนเลนส์ใกล้วัตถุให้เลนส์ที่มีกำลังขยายต่ำสุดอยู่ในตำแหน่งแนวของลำกล้อง 5. นำแผ่นสไลด์ที่จะศึกษามาวางบนแท่นวางวัตถุ โดยปรับให้อยู่กลางบริเวณที่แสงผ่าน 6. ค่อยๆ หมุนปุ่มปรับภาพหยาบให้กล้องเลื่อนขึ้นช้าๆ เพื่อหาระยะภาพ แต่ต้องระวังไม่ให้เลนส์ใกล้วัตถุกระทบกับแผ่นสไลด์ตัวอย่าง เพราะจะทำให้เลนส์แตกได้
7. ปรับภาพให้ชัดเจนขึ้นด้วยปุ่มปรับภาพละเอียด ถ้าวัตถุที่ศึกษาไม่อยู่ตรงกลาง ให้เลื่อนสไลด์ให้มาอยู่ตรงกลาง 8. ถ้าต้องการให้ภาพขยายใหญ่ขึ้น ให้หมุนเลนส์ใกล้วัตถุที่มีกำลังขนาดสูงกว่าเดิมมาอยู่ในตำแหน่งหนาของลำกล้อง จากนั้นปรับภาพให้ชัดเจนด้วยปุ่มปรับภาพละเอียด 9. บันทึกกำลังขยาย โดยหาได้จากผลคูณของกำลังขยายของเลนส์ใกล้วัตถุกับกำลังขยายของเลนส์ใกล้ตา
วิธีการทำความสะอาดกล้องจุลทรรศน์ 1. ใช้ลูกยางเป่าลมหรือแปรงขนนุ่มเป่าฝุ่นออก 2. ในกรณีที่เลนส์เปื้อนคราบน้ำมัน ลายนิ้วมือ ทำความสะอาดผิวเลนส์โดยการนำกระดาษ หรือผ้าเช็ดเลนส์จุ่มน้ำยาเช็ด
วันนี้ทุกคนทำได้ดีมากค่ะ งั้นพอแค่นี้ เจอกันใหม่วันหน้าค่ะ
ทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับ
จุลทรรศน์คือเครื่องมือขยายขอบเขตของประสาทสัมผัสทางตา ให้เห็นสิ่งที่ไม่สามารถเห็นด้วยตาเปล่าได้ เช่น จุลินทรีย์ เซลล์เม็ดเลือด เป็นต้นค่ะ ประโยชน์ของกล้องจุลทรรศน์ กล้องจุลทรรศน์มีการใช้งานในหลากหลายองค์กร ตั้งแต่ระดับโรงเรียน มหาวิทยาลัย แล็บ อุตสาหกรรม เป็นต้น ใช้ในการศึกษาทางชีววิทยา ศึกษาโครงสร้างของสิ่งมีชีวิต เซลล์ เพื่อประโยชน์ในด้านต่างๆ โดยเฉพาะในทางด้านการแพทย์ เช่นการศึกษาความผิดปกติของเซลล์ ศึกษาเชื้อโรค ทั้งนี้ก็เพื่อประโยชน์ในการหาหนทางรักษาโรคหรือผลิตยา ใช้ส่องเพื่อช่วยในการผ่าตัด ใช้เพื่อประโยชน์ในด้านการเกษตร เช่น ใช้ศึกษาเซลล์พืช ใช้ประโยชน์ในด้านการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ตัดต่อเนื้อเยื่อ เพื่อปรับปรุงพืชพันธุ์ ใช้ในด้านการอุตสาหกรรม